Hot Story คลิปนี้จะพาคุณผู้ชมและนักลงทุนทุกท่านไปพบกับหัวเรือใหญ่แห่งบริษัทผลิตภัณฑ์ตราเพชรจำกัดมหาชน หรือว่า DRT คุณสาธิต สุดบรรทัด ซึ่งเราจะมาอัปเดตกันถึงแผนการดำเนินธุรกิจในปี 2564 ว่าตราเพชรมีแผนจะเติบโตอย่างไรต่อไป หลังยกระดับสู่การเป็น Smart Factory ไปเมื่อปี 2563 และโครงการที่จะต่อยอดจาก Diamond Studio นั้นจะมีความน่าสนใจอย่างไรบ้าง มาติดตามชมพร้อมกันได้เลยค่ะ
ก็ในปี 2564 นะครับก็เราตั้งเป้าหมายเติบโต 5% นะครับจากปีที่ผ่านมาก็อย่างที่เรียนนะครับว่าในปีที่แล้วเนี่ยปี 63 ถือว่าเป็นปีที่เราผ่านโควิดนะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยผลประกอบการที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่ายังทำได้ด้วยดีนะครับแล้วก็ปีนี้เรามีสายการผลิตใหม่คือไฟเบอร์ซีเมนต์ AT11 นะครับอีกประมาณ 55,000 ตันนะครับซึ่งณวันนี้เราก็มีความพร้อมนะครับในการทำตลาดในส่วนของ กลุ่มไม้สังเคราะห์นะครับแล้วก็หลังคา ก็ก่อนที่เราลงทุนสายการผลิตใหม่เนี่ยเราเดินค่อนข้างเต็มนะครับก็อยู่ประมาณ 90% แต่ในปีที่แล้วเนี่ยโควิดที่ผ่านมาเนี่ยก็เฉลี่ยอยู่ระดับประมาณสัก 80% นะครับแล้วก็ปีนี้เนี่ยการที่เพิ่มกำลังผลิตขึ้นมาเนี่ยก็ยังเชื่อว่า 1 ความยืดหยุ่นในการที่เราสามารถ กระจายสินค้าให้ลูกค้าได้เนี่ยเราน่าจะรักษาอัตรากำลังผลิตไม่น้อยกว่า 80% ก็ในปีที่ผ่านมานะครับผมคิดว่าเราผ่านในตัวของอัตรากำไรขั้นต้นได้ค่อนข้างดีนะครับจากเดิมที่เราตั้งเป้าไว้ประมาณ 25-27 นะครับในปีนี้เราตั้งเป้าไว้อยู่ในระหว่าง 27-29 เราเชื่อนะครับว่าในการทำกำไรขั้นต้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริหาร Product Mix ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริหารต้นทุนนะครับที่มีอย่างต่อเนื่องและรวมทั้งการใช้อัตรากำไรที่เต็มที่เนี่ยนะครับก็น่าจะช่วยให้เรารักษากำไรขั้นต้นได้อยู่ในเกณฑ์ที่ตั้งเป้าหมายไว้นะครับ เกิดขึ้นมาประมาณ 3-4 ปีนะครับแต่มาจากเหตุผลที่ว่าณวันนี้ด้วยต้นทุนของการซื้อโรบอทนะครับก็ถูกลงนะครับ2ในภาครัฐก็มีการสนับสนุนแล้วก็ทางบริษัทเองก็ต้องมองภาพว่าการที่มีแรงงานนะครับทำงานในส่วนที่มีความเสี่ยงหรือทำงานซ้ำเนี่ยเราน่าจะมีโอกาสนำในส่วนนี้ได้ก็จริงๆแล้วบริษัทเนี่ยตั้งเป้าหมายว่าการนำเอาหุ่นยนต์มาช่วยเนี่ยจะมาช่วยในส่วนนี้เราตั้งว่าภายใน 5 ปีตาเพชรน่าจะมี robot ประมาณ 50 ตัวนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มีไปอย่างน้อยแล้วมีประมาณเกือบ10 ตัวนะครับหลักๆก็คือจะไปช่วยในการที่ทำงานในส่วนที่แรงงานซ้ำ2เนี่ยต้องเรียนว่าหลายปีที่ผ่านมาเราประสบปัญหาก็คือเมื่อแรงงานขาดทำให้สินค้าไม่ครบก็เสียโอกาสการขายเพราะฉะนั้นวันนี้คือ นอกจากจะดูเรื่องต้นทุน นอกจากจะดูเรื่องของประหยัดแรงงานก็ช่วยในแง่ของลดโอกาสการเสียโอกาสการขายด้วยครับณวันนี้เราสามารถทำบ้านสำเร็จรูปได้แล้วนะครับเราก็คงมองภาพว่า 1. การที่ ตราเพชรมีกลยุทธ์สวยครบเซตตราเพชรทั้งหลังเนี่ยเราต้องการให้ช่องทางต่างๆนะครับวันนี้ก็มี4ช่องทางก็คือตัวแทนจำหน่ายคือเอเย่นนะครับโครงการหรือแม้ต่างประเทศนะครับหรือ modern trade ค้าปลีกขนาดใหญ่เนี่ยซื้อสินค้าเราครบนะครับนี่คือส่วนหนึ่งที่เราต้องการมากที่สุด2เนี่ยเรามองภาพในกลุ่มลูกค้าสร้างบ้านประกอบขายซึ่งผมคิดว่าณวันนี้เป็นกลุ่มตลาดใหม่ซึ่งต้นทุนไม่ได้แพงมากนักนะครับแล้วก็สามารถประหยัดเวลาและแรงงานด้วยครับ ตราเพชรเนี่ยอยู่ในธุรกิจมากว่า 36 ปีนะครับปีนี้เป็นปีที่ 36 แล้วก็เราเข้าจดทะเบียนในตลาดมานะครับก็ถือว่าปีนี้ปีที่ 16 นะครับตราเพชรเองเป็นบริษัทนะครับซึ่งผลิตสินค้าจัดจำหน่ายในวัสดุก่อสร้างตามช่องทางจัดจำหน่าย 4 ช่องทางหลักนะครับเรายังมีความมั่นใจว่าในการเติบโตนะครับในส่วนวัสดุก่อสร้างจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็สามารถจะประคองธุรกิจนะครับแล้วก็สามารถจ่ายเงินปันผลให้กับผู้ถือหุ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เรายังมองเห็นโอกาสในช่องทางใหม่ๆนะครับที่จะสร้างการเติบโตให้กับบริษัทนะแล้วผมก็ยังมีความมั่นใจว่าไม่ว่าเป็นเหตุการณ์ต่างๆที่เคยเกิดขึ้นตั้งแต่ต้มยำกุ้งนะครับหรือจะเป็น hamburger crisis ผลประกอบการเราก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีด้วยทีมชุดบริหารนะครับที่มีประสบการณ์ยังมองเห็นโอกาสนะครับในการที่จะพาบริษัทให้เติบโตในกลุ่มวัสดุก่อสร้างได้ครับ